สวัสดีครับนี่มีน้องก็ส่งรูปปู่เที่ยงมานะครับนี่ มาดูรอยครับมีรอยแก่ไหม มีดูรอยแกะลองรอยแก่ไหมเดี๋ยวนี้ขนส่งเชื่อใจไม่ได้นะครับมาดูกัน นะ มิจฉาชีพดีๆนี่เองขนส่งเนี่ย มิจฉาชีพดีๆนี่เองนะครับขนส่ง นะเพราะฉะนั้นทำอะไรต้องแกะของเนี่ยถ่ายวิดีโอไว้ดีสุด เนี่ยแกะออกมาก็เป็นงี้ มีข้างในอีกนะครับมา ซื้อขายระวังเพราะนั้นเลือกซื้อคนที่มีเครดิต ยอมจ่ายแพงนิดนึงแต่ได้ของดีของชัวร์ นี่ นี่ เป็นรูปเสื้อกล้ามนะครับ ยุคปลายลายมือพ่อป่องฟิล์มธรรมดา โอเคฟิล์มธรรมดานี้เลยนะ อันนี้วัดเขาได้อิฐ นี่เป็นพ่อแดง นะครับพ่อแดงพ่อแดง นี่พ่อแดงวัดเขาในอิฐนะครับไปแกะให้ดู นะ ใครเคยมีหลวงพ่อแดงวัดเขาในอิฐคอมเมนต์กันมาได้นะของจริงนะ นี่พ่อแดงวัดเขาในอิฐมีอยู่5 องค์ นะครับนี่ ใครสายหลวงพ่อแดงนี่ต้องจัด ต้องมีเก็บอะสายหลวงพ่อแดงอะ ใครมีแบบนี้รับเงินเลยนะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย ใครมีวัตถุมงคลจะแบ่งปันหลังไมค์หลังบ้านมาละกันนะครับสวัสดีครับ